TPA On Air brought to you by สมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TPA On Air กับผมอภินันท์วรตระกูล ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่เพิ่งผ่านปีใหม่มาหยกๆนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ ทุกๆคนก็คงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ได้พบกับสิ่งดีๆ อีกมากมายในปีนี้นะครับ ปีเก่าที่ผ่านมานะครับ อาจจะเจอเรื่องโควิด สิบเก้า หรือว่าเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับ หลายๆคนก็คงจะผ่านมันไปแล้วนะครับ ก็มองเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีชีวิตที่ดีและก็อนาคตที่สดใสด้วยเช่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะขอพูดคุยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของรายการ รายการ TPA On Air นั้นเกิดขึ้นเพื่อที่จะเป็นรายการเชิงเทคโนโลยีหรือ ไอ ที นะครับ และพูดคุยกับเหล่า Developer Community ต่างๆนะครับ ที่มีความสำคัญในวงการเทคของประเทศไทยนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดคุยพร้อมสัมภาษณ์แขกรับเชิญต่างๆมากมายในปีนี้นั่นเองนะครับ โดยรายการจะออกอากาศทุกๆสัปดาห์นะครับ ทางกลุ่มสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย แล้วก็เพจในเครือพันธมิตรนะครับ โดยในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ แขกคนนี้สุดพิเศษจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นพิธีกรรายการ ที พี เอ Live Talk ของเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมานะครับ ขอต้อนรับคุณกิฟต์ปัญญาดาคลายโพธิ์ทองเข้าสู่รายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผ่านปีใหม่มาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องพูดว่า Happy New Year ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังพอดแคสต์ค่ะใน อี พี แรกนี้พบกับกิฟค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขมาก happy มากค่ะ ถึงแม้ว่าจะผ่านสถานการณ์นะคะโควิด สิบเก้า หรือตอนนี้มีสถานการณ์นี้อยู่ แต่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ สู้ต่อไปเราจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ สำหรับน้องกิฟต์แล้วปีที่ผ่านมานะครับ ได้จัดรายการรายการหนึ่งของเรานะครับ ซึ่งเป็นรายการ ที พี เอ Live Talk นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรายการที่เอ่อเป็นการไลฟ์สดเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วน้องกิฟต์เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรรายการยาวๆคนเดียวเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตรงนั้น
สำหรับกิฟนะคะ กิฟรู้สึกอยากจะขอขอบคุณโอกาสดีๆค่ะ ตั้งแต่แบบแรกเลย คือหลายๆท่านอาจจะแบบสงสัยว่ากิฟเข้ามาอยู่ในสมาคมโปรแกรมเมอร์ได้ยังไง เพราะว่าถ้าบางท่านที่ไม่ทราบเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ากิฟเป็นนักศึกษากำลังเรียนอยู่ปีสี่ที่ธรรมศาสตร์ ก็ได้รับโอกาสดีๆค่ะจากผู้ใหญ่ที่กิฟมีโอกาสได้เข้าไป เขาเรียกว่าเป็นค่ายค่ะ New Age Startup ซึ่งจัดโดยเหมือนแบบว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วก็ซินฮับค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ เหมือนแบบว่าพี่หมีที่กิฟรู้จัก เขาก็เป็นแบบว่าผู้ใหญ่ที่เมตตาค่ะ แนะนำว่า เฮ้ย น้องเขาแบบว่ามีแวว ก็เลยไปบอกพี่โอ๊ค ซึ่งเป็นนายกสมาคมว่า สนใจไหมน้องเขาเป็นพิธีกรพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าอย่างนี้เนี่ยก็มาจากสมาคมอีกสมาคมหนึ่งถูกไหมครับ
ก็เลย ค่ะ ใช่ค่ะ มาจากสมาคมไทย ไอ โอ ที ค่ะ ที่เป็นแบบว่า
โอ้ดีมากเลยครับ
อีกหนึ่งสมาคม คือกิฟอะค่ะ เป็นคนที่ชอบหาความรู้ คือถึงแม้ว่าเราจะยังอายุประมาณนี้ แต่ว่าเราอยากมีความรู้ด้านนี้ คือหนูเรียนเกี่ยวกับธุรกิจเพื่อสังคม ดังนั้นกิฟอยากมีความรู้เรื่อง field ไอ ที เพราะว่าบริษัทคุณพ่อกิฟเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับทาง field ไอ ที ดังนั้นถ้าเรามีความรู้ด้าน field ไอ ที หรือว่าเขาเรียกว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนแบบบางทีศัพท์มันเป็น technical มากอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเด็กปกติเนี่ยอาจจะแบบว่าอย่างกิฟอย่างเงี้ยก็จะฟังไม่ค่อยเข้าใจ กิฟก็เป็นเหมือนตัวแทนค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่อยากจะรู้อยากจะเข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามไปเลยค่ะ
แสดงว่าน้องกิฟเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านไอทีพอสมควรแล้วเพราะว่าทางเอ่อครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงเองก็เป็นทางด้านไอทีถูกไหมครับ
อ่าเรียกได้ว่าแบบว่าพอรู้คร่าวๆค่ะ แต่ไม่ได้เจาะลึกเหมือนรู้ว่าอันนี้คืออะไร อันนั้นคืออะไร การทำงานเป็นยังไงแบบคร่าวๆ แต่ไม่ได้แบบว่ารู้แบบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ดีมากเลยครับเพราะว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะเพิ่งมีการเริ่มต้นในวงการไอทีหรือว่าวงการ
ค่ะ
programming นะครับซึ่งก็จะยังมีพื้นฐานไม่มากนักแล้วก็ฟังศัพท์บางคำเอ๊ะคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้เป็นยังไงก็จะไปสามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพิธีกรเราได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมถือว่าดีมากเลยนะครับแล้วอันนี้รายการ Live Talk ที่ผ่านมานะครับเอ่อเริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะครับ
รู้สึกว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่กรกฎามั้งคะ กิฟรู้สึกว่ากิฟทำ
อืม
Live Talk ตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าสู่ประมาณเดือนที่สี่เดือนที่ห้าแล้วนะคะ ที่ทำมาเกือบประมาณประมาณนั้นแล้ว
เกือบๆครึ่งปีแล้วนั่นเองใช่ไหมครับอืม
เกือบเกือบครึ่งปีก็ถือว่าเป็นนานนานอยู่นะคะ ตอนแรกกิฟก็แบบใจหายเหมือนกันว่าโหทำไมแบบเพราะมันจะไลฟ์ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มอะค่ะ
ใช่
ก็คือเราก็จะพยายามค่ะ ช่วงวันเสาร์เนี่ยเราก็เฮ้ยแบบมารับฟังเขาเรียกว่ามาพูดคุยกับ speaker ของเรา ซึ่งได้รับความรู้มากมายเลยจริงๆค่ะพี่นุ
อืมมีอะไรที่บ้างครับที่เป็นเอ่อสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าความรู้ใหม่ๆที่ได้รับมาครับที่น้องกิฟคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลย
อืมอันแรกอาจจะเริ่มต่อยอดมาเกี่ยวกับสตาร์ทอัพค่ะ เพราะกิฟอยากรู้ว่าสตาร์ทอัพคืออะไร คือที่กิฟได้เข้ามาในสมาคมเนี่ย กิฟก็อยากรู้ว่าอ่าวงการสตาร์ทอัพเนี่ยมันมีธุรกิจหลายอย่าง ต้องมีโปรแกรมเมอร์ ต้องมี dev ต้องมีแบบการทำงานที่ยังไงนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้ค่ะว่าเหมือนแบบว่าการเป็นโปรแกรมเมอร์อ่ะมันมีหลายหลายทางมาก มีหลายรูปแบบมาก ไม่ใช่ว่าแบบว่าหลายๆคนเนี่ยจะเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ แล้วก็มีคอร์สให้เรียน เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบว่าจบด้านสายงานนี้มา ไอ ที มาถึงจะมาเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ ก็มีคอร์สที่สอนค่ะ แล้วก็มีคนที่เขาแบบว่าเป็น expert อะค่ะทางด้านนั้น คือแบบอาจจะไม่ได้เคยเรียนมาเลย บางคนเนี่ยเรียนด้านสาขาอื่นมา แต่มาเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น guest speaker ของเราอะค่ะ ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ Google รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มใหม่ๆมากมายเลยค่ะ ควอนตัมอย่างเงี้ย แบบเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นบล็อกเชน คริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ย มันหลายๆอย่างที่สำหรับเด็กคนนึงอะค่ะ มันอาจจะแบบเข้าใจยากหรือว่าไม่รู้จักมันเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นกิฟรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยค่ะ บางท่านก็ถามมา ทำให้เราได้มีความรู้มากมายหลากหลายเข้าไปอีก อือหือ
อือฮึแล้วรายการ Live Talk ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้พบปะแขกรับเชิญมากมายตั้งแต่เอ่อวงการสตาร์ทอัพวงการการศึกษาวงการเอ่อ programming หรือว่าเอ่อวงการด้านบล็อกเชนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เจอแขกมากมายหลายคนนะครับนี่น้องกิฟรู้สึกว่าการเอ่อดำเนินรายการในปีที่ผ่านมาเนี่ยให้โอกาสมากมายกับคนต่างๆนะครับรวมถึงตัวน้องกิฟเองด้วยนะครับและในปี
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยนะฮะน้องกิฟเรามีอะไรที่เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บ้างครับที่แบบว่าจะทำให้มีความตื่นเต้นในการชมรายการ อ่า ที พี เอ Live Talk ต่อไปครับ
อืม สำหรับในปีต่อไปนะคะ ทางทีมงานหรือว่าบอสของกิฟเองเนี่ยค่ะ แอบกระซิบคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไว้นะคะ ว่าอาจจะมีการเขาเรียกว่าทำรายการค่ะ ให้เป็นเหมือน Official มากขึ้น ก็คืออาจจะมีห้องสตูที่แบบว่าดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าท่านใดที่สนใจนะคะ หัวข้อไหนเนี่ยก็สามารถแบบว่าพูดคุยได้สอบถามได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยแนะนำนะคะ แนวทางการพัฒนาให้กับกิฟแล้วก็ทางทีมงานด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่ติดตามรับชมไลฟ์สดของทางสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย แล้วก็ติดตามกิฟ คือบอกเลยว่ามันเป็นกำลังใจดีๆมากเลยนะคะ แบบสำหรับเด็กคนนึงที่แบบว่าไม่รู้ทางด้านนี้ แต่ว่ามีผู้ใหญ่ค่ะที่เขาแบบให้กำลังใจว่าเฮ้ยดีแล้วสนับสนุนค่ะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเรามาแบบเรียนรู้ด้วยกันถามด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็คอยเขาเรียกว่าคอยแนะนำกิฟตลอดมาเลย ต้องขอบคุณ และที่สำคัญต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยทุกท่าน พี่ๆแบบทีมงานทุกๆคนเลย อ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่นุ พี่แนท พี่โอ๊คนะคะ หรือว่าหลายๆท่านที่แบบสนับสนุนให้กิฟมายืนอยู่จุดๆนี้ค่ะ อือฮึ
อือฮึแล้วสำหรับตัวน้องกิฟเองเนี่ยมองว่าเอ่อรูปแบบรายการที่จะจัดครั้งต่อไปเนี่ยที่ว่ามีการพัฒนาคุณภาพ production ต่างๆดีขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อการมองที่กลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มของความรู้ประเภทใหม่ๆประเภทไหนบ้างครับที่อยากจะเอามาในในการจัดรายการครั้งต่อไปครับ
อือหือสำหรับกิฟนะคะ กิฟรู้สึกว่าความรู้ปัจจุบันนะคะ เราก็เน้นมีทั้งเด็กจบใหม่ด้วยนะคะ ที่เขาต้องการจะหางาน ก็อาจจะเป็นตอนนี้ค่ะ มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่แบบว่าอาจจะลงลึกไปนิดนึง ก็อาจจะเริ่มปูพื้นฐานก่อน เบส เป็นเบสิกไปก่อน แล้วก็ค่อยๆแบบว่าเป็น อี พี สอง หรือว่าเป็นแบบว่า part สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างแบบ specific แล้วมันค่อนข้างจะเจาะลึกสำหรับบางท่านเนี่ยก็อาจจะงงนิดหน่อยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นยังไงอะสำหรับกิฟบางทีอะกิฟก็ตามไม่ทันเหมือนกันพูดตามตรงจากใจเลยกิฟก็ต้องแบบพยายามเข้าใจว่าอันเนี้ยคืออะไร แบบบางเรื่องอะค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบยากมากๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่าพี่ๆ guest speaker ของเราอะค่ะ มาพูดอะทำให้กิฟแบบรู้สึกเข้าใจในเรื่องนั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับการที่แบบหุยฟังหนึ่งชั่วโมงแล้วจะเข้าใจเลยค่ะ แนวทางในอนาคตก็อาจจะเป็นเหมือนแบบอาจจะมีไลฟ์สดที่น่าสนใจ กิฟก็จะพยายามแบบว่า enjoy และอาจจะอยากให้ มีไอ้นี่ค่ะ อาจจะมีกิจกรรมแบบว่าอันเนี้ยกิฟอยากให้เอง คืออาจจะมีแบบของที่ระลึกหรือแบบของ souvenir ให้สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมรายการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดีมากเลย
ว่าแบบอาจจะเป็นการตอบคำถามหรืออาจจะเป็นการร่วมสนุกเล่นเกมกิจกรรมกับทางเพจสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยของเราค่ะ
ครับ
เพื่อขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนค่ะ
ครับ
หรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมเป็นสปอนเซอร์กับรายการของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ใช่ครับ แหม ข้อหลังนี่ดีมากเลยนะครับเอ่อ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ผม ผมก็ต้องขอยอมรับนิดนึงนะครับ จริงๆผมคือ เอ่อ โปรดิวเซอร์รายการนั้นนั่นเองเองนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่
ค่ะ
เอ่อ วางแผนรายการนั้นขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เอ่อ ที่ ที่น้องกิฟเล่าไปนั้นนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ ทิศทางรายการที่เราจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ รายการที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ผมขอเล่าด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของการที่จะรวบรวมเหล่า community นะครับ จาก เอ่อ หลายๆ community ใน เอ่อ สังคมโปรแกรมเมอร์นะครับ หรือว่าสังคม ไอ ที บ้านเรานะครับ ที่มีการจัดกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งน้องกิฟเนี่ยจะได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ เอ่อแขกรับเชิญที่เป็น
โอ้โฮ
เอ่อ กลุ่ม community ได้สัมภาษณ์นะครับ กลุ่มรับเชิญที่มี เอ่อ ที่เป็น community ขนาดใหญ่นะครับ อาจจะใหญ่
อืม
เท่าหรือใหญ่กว่าสมาคมโปรแกรมเมอร์ด้วยซ้ำไปในบางกลุ่มนะครับ ซึ่งเราจะไปสัมภาษณ์การ เอ่อ ก่อตั้งการดำเนินกิจการการ เอ่อ รวมกลุ่มกันหลายๆกลุ่มนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ กลุ่ม WordPress นะครับ หรือกลุ่ม เอ่อ ด้าน ด้าน DevOps นะครับ หรือด้าน ไอ โอ ที หรือต่างๆนะครับ ที่เรา เอ่อ กำลังตอนนี้ติดต่อประสานงานกันหมดแล้วนะครับ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้พบเจอกับแขกรับเชิญมากมายนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณผู้ฟังนะครับ สามารถที่จะ เอ่อ ได้รับเนื้อหาสาระนะครับ เอ่อ ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ มากกว่าการที่จะเป็นนักพัฒนาอย่างเดียวนะครับ แต่จะเป็นการ เอ่อ ทำ community นะครับ ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การร่วมกับกลุ่มต่างๆนะครับ ความหลากหลาย ความสนุกสนานก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อหาสาระก็จะกว้างขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้น้องกิฟต์ครับ น้องกิฟต์อยู่
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้อยู่ในสมาคม สอง สมาคมเนาะ สมาคมหนึ่งก็คือสมาคม
ค่ะ
เอ่อ ไอ โอ ที นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกสมาคมก็คือสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับ
ค่ะ
แต่น้องกิฟต์เนี่ยมีบทบาทมากๆเลยในการที่เป็น เอ่อ พิทยากร วิทยากร เอ่อ ด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเห็นเป็นพิธีกรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ เอ่อ น้องกิฟต์มีการทำงานในลักษณะไหนบ้างครับ นอกจากเป็นพิธีกรอยากรู้ อันนี้อยากรู้ส่วนตัวนิดนึงนะครับคุณฟัง
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับกิฟนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเห็นในบทบาทค่ะว่าเป็นพิธีกร กิฟก็ทำพิธีกรอีเวนต์นะคะ แล้วก็ทำรายการบ้าง ส่วนใหญ่จะทำของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ของกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็เขาเรียกว่ามีหลากหลายภาคส่วนเลยค่ะที่ติดต่อมา ก็ต้องขอบคุณจริงๆ คือบอกเลยว่ากิฟเป็นนักศึกษาคนหนึ่งค่ะ ที่ได้รับโอกาสมากกว่านักศึกษาทั่วไปที่แบบว่ากิฟเป็นคนชอบทำงานค่ะ เหมือนรู้สึกว่าการที่เราเติบโตก่อนเนี่ย เราจะสามารถเรียนรู้ว่าเฮ้ยอนาคตเราต้องเจออะไรบ้าง ดังนั้นก็เลยเหมือนแบบพี่คะมีอะไรให้หนูช่วยไหม คือหนูชอบทำงานฟรีเป็นจิตอาสาค่ะ เริ่มต้นมาจากที่เหมือนเราเป็นจิตอาสาเราต้องไปค่ายอาสา แล้วเหมือนแบบว่าเราก็ไม่อยากพึ่งเงินคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กิฟก็เลยแบบว่าหางานทำเองเลยอ่ะลองมาทำพิธีกร ลองไปเป็นสตาฟงานต่างๆ จัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งงานพิธีกรเนี่ย คนก็ปัจจุบันค่ะ คนหาคนที่สามารถประชาสัมพันธ์ได้ เป็นพิธีกรได้ ครีเอทีฟได้ ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้จึงสำคัญมาก แล้วยิ่งเรามามีโอกาสรู้เทคโนโลยีอีก ทางพี่ๆเนี่ยเขาก็เลยตั้งให้ว่าเป็น Tech Angel ไปแล้วกัน เพื่อแบบว่าสามารถนำไปต่อยอดได้ สามารถให้ความรู้ผู้คนได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักว่าคือกิ๊บแบบเป็นนางงามด้วย ก็คือเป็น Miss Teen Asia Pacific ค่ะ แล้วก็เป็น Miss Tourism ใช่ค่ะก็คือเคยประกวดกับต่างประเทศ
โอ้ ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะคะ แบบพอสื่อสารได้ แล้วก็พอเป็นนางงามปุ๊บ คือทำหลายกิจกรรมมากค่ะ แล้วก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาด้วย แล้วก็แอบช่วยบริษัทคุณพ่อบ้างนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ บริษัท Comic Paste ค่ะ ก็เป็นเราเป็น distributor เล็กๆค่ะ มีแบรนด์สินค้านะคะ ของหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาค่ะ ฮ่องกง ไต้หวันนะคะ หรือแบบมากมายเลย เราขายหลายอย่างนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย
โอ้โฮ ถือ ถือว่าเป็นหนึ่งใน เอ่อ หญิงเก่งนะครับ คนหนึ่งนะครับที่นอกจากจะเป็นพิธีกรเก่งแล้วนะครับ นอกจากจะพูดเก่งหน้าตาสะสวย เข้าแข่งขัน หรือว่าแถมมีหัวใจ Social Enterprise อีกต่างหากนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ แถมยังทำธุรกิจอีกต่างหากนะครับ อันนี้คือพิธีกรหญิงเก่งคนหนึ่งของเราเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามน้อง อ่า น้องกิฟต์นะครับ ในการจัดรายการ ที พี เอ Live Talk ในปีใหม่นะครับ ในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นปีที่เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ จะพบกับโอกาสใหม่ๆ แล้วก็หลายๆท่านก็จะเริ่มฟื้นจากความทรมานจากเศรษฐกิจในปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายท่านก็อาจจะพยายามที่จะฟื้นตัวเองจากสิ่งที่ทำให้ถดถอยไปเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ ก็อยากให้น้องกิฟต์นะครับ ชวนคุณผู้ฟังนะครับ มาฟังรายการ ที พี เอ On Air กันบ้างครับ
ได้ค่ะ สำหรับรายการ ที พี ที พี เอ On Air นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าบอสของกิฟนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการเองก็คือพี่นุนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ากิฟเนี่ยมีโอกาสมาช่วยพี่นุเนี่ยก็อาจจะได้พบกับกิฟนะคะ ในรายการ ที พี เอ On Air เช่นกันค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นพอดแคสต์ที่น่าสนใจมากสำหรับหลายท่านเนี่ยที่ขับรถนะคะ หรือว่านักธุรกิจหรือท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับด้าน ไอ ที ด้านแบบว่าโปรแกรมเมอร์ต่างๆนะคะ อยากจะเป็นหรือว่าอยากจะมีแนวคิดต่างๆที่น่าสนใจตามเทรนด์ได้นะคะ ก็สามารถฟังได้เลย ไม่ว่าคุณจะขับรถอยู่นะคะ หรือว่าออกกำลังกายเนี่ยก็พอดแคสต์รายการนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ แน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ รายการนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการพอดแคสต์แรกของสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะ มีแขกรับเชิญต่างๆมากมายนะครับมาให้สัมภาษณ์เรานั่นเองนะครับโดยจะมีเนื้อหาในด้านของ programming นะครับซึ่งเป็น programming แบบฟังง่ายนะครับแล้วก็เป็น เนื้อหาในด้านของการจัด community ด้าน ไอ ที ต่างๆมากมายนั่นเองนะครับ อย่าลืมติดตามรับฟังนะครับใน episode ถัดไปนะครับซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญคนต่อไปเป็นใครนั้นอย่าลืมติดตามนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมพบกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมอภินันท์นะครับและก็น้องกิฟปัญญาดาคลายโพทองนะครับขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย